สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ด้านจังหวัดศรีสะเกษจัดพิธีบวงสรวงงานเทศกาลดอกลำดวนบาน สืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี 2566 อารยธรรมแห่งศรัทธามนตราศรีพฤกษ์เทศวร ตอนรอยบรรพชนค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 8 มีนาคม 2566 ค่ะ ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ นายอนุรัตน์ ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีบวงสรวงงานเทศกาลดอกลำดวนบาน สืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี 2566 อารยธรรมแห่งศรัทธามนตราศรีพฤกษ์เทศวร ตอนรอยบรรพชน พร้อมด้วยนางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัด รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นำหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการเหล่ากาชาด สมาคมภาคธุรกิจเอกชน ร่วมประกอบพิธีบวงสรวงพระภูมิเจ้าที่ เทพยดาอารักษ์ ผู้ปกปักรักษาสวนสมเด็จย่าแห่งแรกของประเทศไทย เพื่อขอจัดงานดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี 2566 โดยนำขบวนนักแสดงพร้อมช้างและม้าเข้าร่วมพิธีด้วย หลังจากประกอบพิธีบวงสรวงเสร็จ รองผู้ว่าราชการจังหวัด ได้ยิงปืนคู่เบิกฤกษ์เบิกชัย เพื่อให้การจัดงานมีความราบรื่นปลอดภัย ปราศจากปัญหาอุปสรรคอันตรายใด ๆ ราบรื่นปลอดภัย ปราศจากปัญหาอุปสรรคอันตรายใด ๆ ตลอดจนโรคร้ายอย่าได้มากล้ำกลาย ซึ่งงานจะจัดถึงวันที่ 12 มีนาคม ภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ วิทยาลัยการเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ ทั้งนี้จังหวัดศรีสะเกษจัดงานเทศกาลดอกลำดวนบาน สืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี 2566 ขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัด โดยเน้นบรรยากาศของความร่มรื่นแบบเป็นธรรมชาติ ภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษที่มีต้นลำดวนกว่า 55,000 ต้น ออกดอกบานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมตลบอบอวลไปทั่วสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยภาคกลางวัน ภายในงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทย จะได้ชมศิลปวัฒนธรรม ตลอดจนประเพณีท้องถิ่นของคนสี่เผ่าคือเขมร ส่วย ลาว และเยอ มาต่อยอดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ผู้สนใจที่จะเข้าชมชุดการแสดงอารยธรรมแห่งศรัทธามนตราศรีพฤกษ์เทศวร ตอนรอยบรรพชน ตำนานการสร้างเมืองศรีสะเกษสามารถเข้าชมได้ในช่วงภาคค่ำตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ งานจัดถึงวันที่ 12 มีนาคมเป็นวันสุดท้าย นอกจากนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยพัฒนาการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติ และกลุ่มผู้ประกอบการโอท็อป ยังได้ร่วมเปิดตลาดโอท็อปศรีสะเกษ ตลาดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าโอท็อปเกรดพรีเมียมของดีจังหวัด ทั้งผ้าทอเบญจสี ผ้าทอแบรนด์ศรีสะเกษ อีกทั้งยังมีตลาดโบราณที่มีการจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อป อาหารเครื่องดื่ม ขนมพื้นบ้าน สินค้าประจำชนเผ่าสี่เผ่าไทยของจังหวัด ของใช้และเครื่องประดับต่างๆ ที่ได้รับการคัดสรรจากของดีสินค้าชุมชน ร่วมออกบูธจำหน่ายสินค้ามากกว่า 100 บูธ เพื่อส่งเสริมทางการตลาดให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป และเป็นการสร้างบรรยากาศให้ผู้เข้าร่วมงานด้วยค่ะ